บทเรียนครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันสอนให้เรารู้ว่าการเลือกพรรคเพื่อไทยให้ชนะเพียงอย่างเดียวมันไม่พอครับการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยต้องไม่แค่ชนะครับต้องชนะให้ขาดครับต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์เลือกเพื่อไทยพรรคเดียวเลือกเพื่อไทยอย่างแลนสไลด์อย่างถล่มทลายให้มีเก้าอี้สสในสภาอย่างน้อยสองร้อยห้าสิบที่นั่งขึ้นไปถ้าจะให้ดีครับสองร้อยห้าสิบสามเพื่อเป็นประธานรองประธานอีกสามที่นั่งและเราจะมีเสียงอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรอย่างมั่นคงไม่มีใครกล้ามานับองค์ประชุมเรา และสามารถที่จะสนับสนุนการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลของเราได้และที่สำคัญครับมันจะเป็นหลักประกันว่าสวสองร้อยห้าสิบคนจะเกิดความละอายที่จะไม่ใช้สิทธิ์ตัวเองไปเลือกนายกรัฐมนตรีที่มีพรรคการเมืองเสียงข้างน้อยสนับสนุนครับ